สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่กับลูกพาเข้าป่าค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเข้าป่าเก็บดอกไม้ดอกหญ้า หลังจากที่เนาะ สู้กับความหนาวมาโดนค่ะพี่น้องช่วงนี้แดดออก <laughs> แดดออกมื้อนี้เบิ่งสีสิพาพี่น้อง มาเบิงป่ากระเทียมค่ะพี่น้องแต่ว่า พึ่งจะเริ่มโผล่ค่ะพี่น้องพึ่งจะเริ่มโผล่ ป่ากระเทียมพึ่งเริ่มโผล่ค่ะพี่น้องไปเบิ่งกันเลยค่ะ
Gezien. Mama, hier is een hele grote koepel. Mama.
นี่ค่ะพี่น้องพี่น้องขา กำลังปองออยอแอแยะ กำลังปองออยอแอแยะกับพี่น้อง เพิ่นว่าซ้ำนี่พัดกำลังแสบเลยว่าสั่นอันเบิ่งสี่สิบห้าพี่น้องย่างเลาะเบิ่งพูนพี่น้อง เนี่ยค่ะ กำลังปงค่ะพี่น้องกำลังปงมาเด้อ มาเด้อค่ะ ใครอยากกินต้นกระเทียมกับพี่น้องกระเทียมป่าแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ไปคั่นส้มกระแซบ คั่นส้มกระแซบกับพี่น้องว่ากำลังอวบๆเลยค่ะ กำลังอวบๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ จากฤดูหนาวผ่านพ้นไปเบิ่งสีกสิพาพี่น้องเข้าป่า พาพี่น้องเข้าป่า เก็บผักเก็บหญ้าค่ะพี่น้อง เก็บผักเก็บหญ้า นี่ค่ะ ไอ้คน เก็บผักเก็บหญ้าค่ะพี่น้อง คุณ เบิดพะเลิงเลยค่ะพี่น้องเบิดพะเลิง มีตั้งแต่ปลากระเทียมกับพี่น้อง เนี่ยออกกำลังงามเลยค่ะคุณ เบิ่งเอาค่ะพี่น้องเอ้ย มาค่ะมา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 เก็บ อยากได้หน่อยเก็บหน่อยอยากได้หลายเก็บอะไรค่ะพี่น้อง ปลากระเทียมค่ะคุณ ปลากระเทียมค่ะพี่น้องค่ะ ให้เบิ่งไกลๆค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ กำลังอวบเลยค่ะพี่น้องค่ะกำลังอวบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กำลังอวบเลยค่ะ ฮ้อนพี่น้อง เบิดพะเลิง เบิดพะเลิงมีตั้งแต่ กระเทียมค่ะพี่น้องกระเทียมป่า เดี๋ยวเบิ่งเสียน จะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เนี่ยค่ะช่วงนี้เอาไปผัดน้ำมันหอยค่ะพี่น้อง ผัดน้ำมันหอยนี่โอ้ยแบบแซ่บ เดี๋ยวเบิ่งสีกสิพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะการเจริญเติบโตของกระเทียมป่า การเจริญเติบโตของกระเทียมป่าเดี๋ยวเบิ่งสี สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง อันซ้ำนี่นี่เอาไปผัดกำลังแซ่บพี่น้องถ้าจะเอาไปคั่นส้ม ต้องแบบว่า รอให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนค่ะพี่น้อง ถ้าให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะถ้าจะเก็บไปคั่นส้มเนาะพี่น้องเนาะ ผลค่ะอยู่ในป่าในดงเสียงนกเสียงกาฮ้องกับกีบกับกีบ <laughs> ฮ้องกับกีบกับกีบพี่น้องเอ้ยกระเทียมป่ากับพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บึงสีเด้อกับพี่น้องเด้อบึงสีสิพาพี่น้อง ไปเบิ่งหยังในคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้อง เอาล่ะค่ะสำหรับมื้อนี้ อยู่กับป่ากระเทียมซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันกับบึงสีในคลิปหน้ากับพี่น้องว่าบึงสีสิพาพี่น้องไปเฮ็ดอีหยัง แล้วก็บึงสีสิมาอัปเดตบึงสีสิมาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ บึงสีสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เรื่อยๆในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บึงสีลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ